สวัสดีครับ กลับมาให้กับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลยเรื่องแรกเลยเปล่าไม่ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ทุกคน confirm แล้วฟังดีนะ เดือน 11 สถานที่ห้าง Trade Day 4 จ้ะ ย้ำเรา confirm นะครับ จะเป็นเดือน 11 สถานที่จัดจะเป็นห้างครับ เพราะนั้นเดือน 11 นี้ห้าง Trade Day 4 co กับอีกเจ้าหนึ่งเป็นการใหญ่แน่นอนเพราะฉะนั้นต้องติดตามทางนี้เลย เพราะฉะนั้นสำคัญสุดคืออะไรฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ รวมไปถึงเหมือนทุกครั้งฮะน้องเขาจะแปะไว้ข้างล่าง ลิงก์มันจะบอกว่าถ้าอยากเข้าร่วมเบรกต้องเข้าไปที่กลุ่มไหน Open Chat ของทางซุปคืออันไหนเพื่อที่จะคอยติดตามข่าวสารการ์ด รวมไปถึงในส่วนของเพจโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เรามีการเดี๋ยวนี้เรามีการโพสต์ว่าวันวันอะไรออกแล้วบ้าง รวมไปถึงเหมือนที่บอกฮะลงทะเบียนในส่วนของ Trade Day อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลิงก์ข้างล่างสำคัญสุดเลยครับ มันจะบอกทุกสิ่งอย่างรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆนะครับ วันนี้อะไร วันนี้มาเปิดกล่องบอกเลยนะวันที่ถ่ายตอนนี้นะ กล่องนี้เพิ่งมาถึงไม่ถึง 2 ชั่วโมงเลยครับณวันที่ถ่ายเหมือนกันเป็นวัน release date แต่ว่าวิดีโอนี้ออกมันจะเลยวัน release เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับผมเราถ่ายทำกันช่วง release date เลย ยังไม่ได้เบรกเลยมาจากคนละส่วนที่จะเอาไว้เบรกครับ ที่พูดถึงคือ ทัวร์นาเมนต์ที่จบไปแล้ว แต่นี่คือ Panini Prizm Copa Short Print ถ้าใครดูรุ่น FOTL หรือ First of the Line ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะนี่ Hobby ธรรมดา ฝรั่งเบรกกัน 1 เคสวันนั้นวันออกถึง 4 ใบ อันนี้เองเนี่ยก็พูดอยู่ว่า 1 กล่องจะมีการ์ด run ถึง 4 ใบ มีลายเซ็น 1 เซน ตอนนี้ที่ขายกันอยู่นี่เนี่ย13,000 13,500 14,000 15,000แล้วแต่สถานที่เลย แต่ว่าย้ำมาว่า short print ซุปได้มาค่อนข้างน้อยเช่นกัน แต่ว่าทำเบรกไหมทำเบรก เพราะฉะนั้นถ้าณวันที่วิดีโอลงอ่ะคงโพสต์เบรกกันไปแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยเข้าร่วมสามารถไปดูได้ว่า เบรกออกอะไรไงบ้าง ความคาดหวังแน่นอนฮะ อยากได้ลายเซ็นตัวดังเปเล่มาลา เมสซี่ หรืออยากได้พวกแลนด์มาร์คเมสซี่เปเล่มาลาลายเซ็นเอนดริก หลาย ๆ อย่างอยากได้ตัวดังอ่ะ สิ่งที่จะเกิดใช่ไหม สู้คงได้ประมาณโดนที่ไม่ใช่เป็นการบูลลี่นะลายเซ็นเอกวาดอร์ชิลี แล้วก็ได้ run the team อะไรประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูได้เลยปะลุย
ได้เลยครับ
มา Prizm Copa เหมือนเดิมฮะ ขอบคุณทาง Hobby ที่ส่ง top load มาให้ใช้ นี่ 35 นะครับ Prizm ไม่เป็น 35ถุงมือมีแล้ว sleeve มีแล้ว เรามาลุยกัน please ขอของดีเถอะ go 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 กล่อง12 แพ็ค แพ็คหนึ่ง12 ใบ เราแบ่ง 6 6 มา 1 2 3 4 5 6 โคปางวดนี้จัดที่อเมริกาที่อาร์เจนเป็นแชมป์ไปเนาะคนงงว่าทัวร์นาเมนต์จบการ์ดเพิ่งออก ใช่ฮะยูโรโครมยังไม่ออกเลยเห็นว่าจะมียูโรโครมนะ เห็นว่าไม่รู้เขายกเลิกไปหรือยังยังไม่ได้ยินข่าวคราวเลย แต่ว่า Prizm Copa ออกแล้ว เสียดายไม่ได้ลืมวันนั้นเบรกอยู่ลืมซื้อ First of the Line FOTL มาเปิด มาควรจะมี 4 run กับ 1ฮิต มาดูกันครับ อ่านชื่อผิดชัวร์เลย เพราะมีแต่นักเตะอเมริกาใต้ ขออภัยล่วงหน้าเลยนะ ถ้าอ่านชื่อผิดนะ เดียโกวาลเด RC น่าจะเยอะนะ เพราะมีนักเตะเมกาต้าเยอะ เฮ้ยอ๋อการมี print line บ้าง แต่โดยรวมถือว่าการ์ดค่อนข้างสวยนะฮูเลียนอัลวาเรส แปลกตาตรงที่เป็นโลโก้ของโคปานี่แหละ ชาเวส อิสมาลดิอาสอันนี้มีแต่ Prizm โจสกาลี USA แต่ว่า checklist ถ้าใครไม่เห็นสามารถไปดูที่ Hobby The Future ได้หลักมันจะเป็นบราซิล อาร์เจน อเมริกาที่มีฮิตเยอะครับ ปานามา โคดอย Prizm แล้วก็ Insert Score ครับฮูเลียนนี่คือ Prizm กับ Insert แต่การ์ดถือว่าค่อนข้างสวยเลยอะเอาจริง การ์ดคม 2-2 นะ เหมือนจะมี run มะ เอบราฮัม เอเรียส มาร์ติเนส เฮ้ยถือว่าการ์ด print ลง print line น้อยมากเลยอะ ถ้าได้เอนริกก็น่าจะดีนะ พูดปุ๊บมาปั๊บ เอนริก แย่ก่อนเวสการ์ด จาไมกา เอริกซานเชสเม็กซิโกแมตเทอร์เนอร์ USA แล้วก็บลู กับหัวอยู่ ใครอะเม็กซิโกหลุยส์ชาเวส โอ้เลข run ใหญ่ดีจังเลย ไม่ run ทุกทีเหมือนพันนี้อยู่ดิ88/110อ่ะ run ไปที่หนึ่ง กลับได้ ซานติโก phenomenon ซานติอาโกฮิเมเนส เมฮิโก run ไปแล้วหนึ่งนะ อะไรอะโกเหรอ จะเป็นสีเขียวเม็กซิโกเหรอ ไม่เอาดิทำไมไม่เป็นสีอาเจนน่ะ อย่าบอกนะว่าได้โกทับ10จอห์นดูราน ปาเรเดส จอห์นสตัน ชุกิโลซาโน อาซีโกปะเม็กซิโก New Era โหการ์ดสวยจัด ชิกิเต้อะชิกิเต้ นี่ไง4/10ชิกิเต้ แปลว่ามันผลิตน้อยหรือว่าซุปโชคดีโกออกง่ายจัดได้ทับ10เฉย ได้อันเดรแล้วก็ได้แคนาดา New Era นี่ได้ Prizm เท่ากับ run ใบหนึ่งเป็นทับ10ใบหนึ่งเป็นทับ110เป้าทับ10สวยจัดเลยอ่ะเสียดายไม่ใช่ตัวดังตัวบราซิลเนาะ run ออกไปแล้ว2ใบครับ อันนี้ไม่มี run นะ มิสซิจูเนีย ฮาเมส Player of the Tournament มะดิบาร่า ไซเซโดฮิเมเนส โรบินสัน พินอก อิซานพินอก โมโจเป็นพินาดาเม็กซิโก เอนเคลเฮเรราคอนติเนนติเดอะไรเนี่ยอาราโคปา ไม่เป็น insert แหละ ยังเป็นแค่2 run ก็ยังไม่มีลายเซ็นนะ มี run สีแดง วิสคาร่ากุสวาโกมัสลิซุสเพเลสตรีซันตาบอเรริคาโดเปปี้ อิสมาโคเน่กายาโด มี red ต้องทางนี้สิ red on red เหรอ เปรูโยชิมา โยตุน นี่ Content Connections ตั้งแต่ World Cup แรกก็มีสีแดงครับเท่าไหร่เอ่ย199เลข run ใหญ่ดีว่ะ อ่านง่ายอ่านชัดผ่านไป3 run จ้ะก็เท่ากับเหลือแค่ run เดียวแล้วดิแย่จัง กลัวมันอยู่ในซองนั้น เลยเอาซองนี้มาเปิดก่อน คาซามิโร่ทาเปีย เลาตาโล ลูคามีจอนาธานเดวิด ไมเคิลโทเนียของเวสต์แฮมนะ เบเนตตี้ราอูฮิเมเนส เดนิสสมิธ Prizm เป็น ริกเบโตริวาส Connections บราซิล ตรงนี้เลยก็ได้ เรายังเหลือลุ้นอีก1 run กัน1เซน นี่ pink จะบอกว่า run หมดแล้วดิหรือเปล่า พูก้าคริสเตียนโรเมโรลุยฮัวเรส เซอร์จิโนเดสลีออนเบลลี่ สีไม่ใช่บราซิลอีกแล้วเหรอ กอนซาโลพลาตาเอกวาดอร์ อ๋อ pink ไม่ run pink แปลว่าไม่ run แล้วก็มี insert เป็นเอนโซฟิโนเมนาน เอนโซนี่มีปัญหาเรื่องร้องเพลงล่าสุดลายเซ็นยังไม่มา run อีกใบยังไม่มาเนี่ยลายเซ็นอยู่นี่ ลายเซ็นอยู่นี่ชัวร์นี่ไง ลายเซ็น base เอาไว้ท้าย อันนี้ไม่มีอะไร มาคินยอสเอนซิโซ เมสซี่ใบแรกนะดาวินนูเนส บอฮานเบล โจยแคมเบลสนาเบรียของปารากวัย และ insert เป็น New Era ลุยส์พามา ปาชูราฟินฮานูเนสวาสเกส เวสตันแมคเคนนี่ แคร็กไอซ์ เป็นลุยส์ซินิสเตรา แคร็กไอซ์ไม่น่า run แล้วก็มีเมสซี่ Phenom เท่ากับได้มี ไม่ run 2ใบเป็น Cracked Ice 1ใบ pink 1ใบ อันนี้ได้เป็น tricolor ทุกคนให้เดานะ ริวาสโกดอยโอลิเวรา ชาโมโร tricolor เป็น แคนาดา New Era คริสเตียนโอลิเวราคลายเนาะคลายราลินโอ้ยรันนี่ว่า เท่ากับ tri run เนาะ5/24 run ใบที่4เดี๋ยวเราไปดูลายเซ็นกล่องลายเซ็นซองลายเซ็นกัน การ์ดสวย การ์ดคมชัดมากเลย Prizm งวดนี้ Prizm ทำดี ถึงแม้เป็นแค่โคปาอัลไมรอน เบลก เอเซนอาวาเรสคาโดวารีด เอนริกโมโจได้โลโก้ชิเล เอนริกโมโจ อันนี้เก็บแน่นอน RC โมโจถึงแม้ไม่ run แล้วก็ได้โลโก้ชิเล มา ลุ้นกล่องลายเซ็นกัน ดิอาสคาสตาโนโอตาเมนดียูนุสมุสซามาร์ติเนสนี่ลายเซ็นแล้ว ได้เซ็นได้ฐานทัพใบที่5รัสเซลโร 114/199 เดี๋ยวให้ดูแล้วกันจะมันลุ้นลายเซ็นก่อน สีเหลือง บราซิลโคลัมเบียเอกวาดอร์ใช่ปะ ใครอะ บราซิล การเรชา ได้เล่นคู่มาลายุคนาโปลีได้แชมป์ปะ โอสคู การเรกาการเรชา อย่างน้อยเป็นบราซิลนะ แล้วก็มี run อีกใบหนึ่งด้วยเท่ากับสุดท้ายได้มา5 run บ้างเนี่ยได้5 run เดี๋ยวขอดู5 run รวมโลกไม่นับโลโก้1 2ใช่5 run ไม่นับลายเซ็นแล้วก็โลโก้มาเดี๋ยวซุป recap ให้ครับว่า1กล่องเราได้อะไรบ้าง base card 1ปึกได้การ์ดเยอะนี่ดูนี่ เต็มปึกเลยอย่างนี้นะครับได้ทั้ง insert แล้วก็ที่เป็น Prizm ต่างๆ15ใบนี่ที่ดูอยู่15ใบตรงนี้อื่นๆซุปมีอะไรมันมีการ์ดที่ไม่ run 2ใบ crack กับ pink ก็เป็นซินิเซรากับพลาตะ นี่ pink กับ crack ที่ไม่ run sleeve ไว้ให้แล้วซุปก็ sleeve เอนดริก base card ด้วยก่อน1ใบที่เป็น base card ล้วนๆเลยอื่นๆที่ top loader ไว้ถึงแม้ไม่ได้ run ก็คือเป็นเอนดริก RC ชุดบราซิลแต่ว่าเป็นโมโจเนี่ยเห็นปะ เผื่อวันนึงน้องเขาเก่งเราก็จะได้มีบ้างได้โลโก้มาด้วยได้โลโก้ประเทศชิลีมานี่ครับได้โลโก้ชิลีมา แล้วก็ลายเซ็นได้5 run การ์ดอะไรได้โอสคูนักเตะตำนานกาเรกา ถ้าใครดูนาโปลีน่าจะเล่นเล่นกองหน้ายุคที่มาลาได้แชมป์กับนาโปลีมั้งถ้าซุปผิดขอโทษด้วยนะมั้งก่อนซุปเกิดเนี่ยก่อนซุปเริ่มดูบอลอีกแต่ถ้าไม่ผิดน่าจะใช่ครับอื่นๆได้การ์ด run มีที่เป็นเหมือน tricolor 24 เป็นของเป็นแคนาดา แคนาดาได้2ใบเลยเนี่ยนี่ได้ทับ199อีกใบหนึ่งเป็นแคนาดา แล้วก็มีทับอะไรทับ110กับทับ199 110เป็นเม็กซิโก หรือชาเวสแล้วก็โยทุนเปรูทับ199รวมไปถึงได้ทับ10ด้วยโคตรโชคดีเลยแต่ว่าได้เป็น insert แล้วก็ไม่ใช่ตัวดังของบราซิลอาร์เจนแต่ได้เป็นเฮซุสอะไรโอร็อกโคชิเกเต้เหรออ่านผิดขอโทษด้วยนะ4/10จงใจยังไม่ได้ใส่มูลค่าเพราะว่านี้เป็นมันเพิ่งออกครับยังไม่มีมูลค่าหรอกครับแต่ว่านี่เปิดให้ดูแต่ภาพรวมคือการ์ดสวยดีการ์ดสวยเลย base card ก็สวย insert ก็สวยแต่ว่าผลิตมาน้อยกล่องหนึ่งถึงมี run ตั้ง5ใบเพราะนั้นเหมือนเดิมครับ10คือนี่คือกล่องโคปาที่สุดยอดมากเลยต้องให้พี่ซุป10เพราะว่ามันดีมาก10ที่อันนี้อย่าง weak เลยอ่ะก็ให้1ทุกอย่าง in between อยากรู้เหมือนกันว่าสำหรับใครที่ดูบอลอเมริกาใต้บอลโคปาบอลอเมริกาหรือบอลแคนาดาลองคอมเมนต์กันดูรวมไปถึงว่าอยากให้เปิดกล่องประเภทไหนคอมเมนต์มาข้างล่างเช่นกันรวมไปถึง collab กันต่างๆเหมือนที่บอกฮะเราเริ่มมี collab แล้วแล้วก็จะมีเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าขณะเดียวกันอยากฟังเหมือนกันว่าอยากให้ collab กับใครบางคนที่ท่าน mention มาเราติดต่อเราด้วยซ้ำกำลังเริ่มหาวันที่ตรงกันเพื่อถ่ายสำคัญอีกเรื่องเลยสุดท้ายเลยก็เหมือนที่บอกต้องกดติดตาม follow like share แล้วแต่เพราะเรื่องในส่วนของ trade day เรื่องของการเบรกการ์ดแล้วแต่ ลิงก์ข้างล่างน้องแปะไว้ให้สำคัญเสมอวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ